ปี 2024 ที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเราก็จะมา recap กันให้ดูนะว่า ปีที่ผ่านมานะครับฟาร์มเรานะครับพบเจอกับอะไรบ้างนะ สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันที่ช่องผักสลัดโอโปนิกนะครับปีที่ผ่านมานะครับฟาร์มเรานะครับพบเจอกับอะไรบ้างนะมีความคืบหน้ายังไงนะครับในฟาร์มบ้างนะครับ แล้วก็เราจะทำอะไรกันในปี 2025 นี้นะปี 2024 นะก็มีการต่อเติมฟาร์มผักของเรานะครับ ให้แข็งแรงมากขึ้นนะครับ มีการทำหลังคากันฝนนะ ได้ประมาณ 50-60%แล้วนะครับ ก็คิดว่าในปี 2025 ที่จะถึงนี้ก็ผักเรานะครับจะมีหลังคาพลาสติกทุกโต๊ะนะครับ มีการส่งผักนะครับข้ามต่างจังหวัดนะครับ ค่อนข้างหลายที่นะแล้วก็มีส่งข้ามภาคด้วยนะครับก็เช่นภาคใต้นะภาคอีสานก็มีส่งบ้างนะครับ ทางรถไฟผลิตที่เราวางแผนไว้นะครับ ก็ออกสู่ตลาดตามปกตินะครับ แล้วก็เป็นไปตามแผนนะครับ ผักโตดีนะครับ แข็งแรงนะครับ ส่วนเป้าหมายนะครับในปี 2025 ของฟาร์มของเรานะครับ เราก็จะมีการเพิ่มหลังคาพลาสติกนะครับ เพื่อป้องกันหน้าฝน เน้นในเรื่องของคุณภาพนะครับ เป็นหลักนะครับ เน้นในเรื่องของการ ทำออนไลน์นะครับ YouTube นะครับ Facebook Page นะครับ หรือว่าจะเป็น TikTok นะปีนี้นะครับเราก็จะมีการต่อยอดนะครับ โดยการนำผลผลิตของเรานะไปต่อยอดนะครับ แล้วก็ปีนี้นะครับเราก็จะทำการเก็บรวบรวมยอดการสั่งซื้อนะของลูกค้าทุกคนนะ เราก็จะมีรางวัลพิเศษให้นะครับ 1 2 3 นะครับ รางวัลก็จะไม่เหมือนกันนะ อยากฝากเพื่อนๆนะทั้งช่องทาง YouTube Facebook Page นะครับ หรือว่า TikTok นะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ กดติดตามช่องผักสลัดโอโปนิกไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย ขอบคุณครับ